เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมา
เหมือนได้ยินเสียงคนต่อย หนีดิ
ม็อบหนึ่งม็อบหนึ่ง ซ้ำก่อน
หนีดิ
แตก เหลืออีกตัวอยู่ทางไกล
หนีดิ หนีดิ
นั่นก็หนีอย่างเดียว
อยู่ตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ห้องนี้ได้เล่นไหมครับ
เล่นจ้ารอเพื่อนเปิดไมค์จ้า
อ๋อเพื่อนเปิดไมค์
ไอ้ไม้เปิดไมค์ดิ
คนเนี้ยเหรอหนูนมเล็ก
ใช่
ทำไมตั้งชื่อไง
ก็นมมันใหญ่อย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามกัน ไหม
อ้าวคน
มึงไม่คุยกับกูเลย
อ้าวนึกว่าเกตพูดนั่นน่ะตอนแรก
ก็อ่ะรู้ชื่อกูด้วยเยสอ๋ออ่านชื่อกูออก
เอา
อ่ะก็ยังดีกว่าคนอื่นนะถามชื่ออะไรกูบอกตามชื่อฟรีไฟก็บอกอ่านไม่ออกพวกมึงโง่ชิบหาย
เอาอย่าไปด่าเขาสิโอ้โหเขาก็อยากถามดูไง
เนาะใหม่เนาะ
เขาไม่รู้เขาก็ผิดอีก อันนี้สลับไอดีกันเล่นนะเปล่าเนี่ย
เออหนูก็เลยดีของหนูดิ
เกตก็เล่นของเกตเหรอแต่ทำไมมันไม่เวลาพูดมันไม่ขึ้นไมค์รูปพูดอะ
ไม่รู้อ่ะมันโทรศัพท์พี่สอนเกม กูจะพูดว่าไงดีอะ
โทรศัพท์ไม่ดีอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้โอเคไม่เป็นไรครับปึ๊บโอเค
ไม่เรายืนนิ่งๆดีกว่าเนาะ
เอาช่วยกันยิงดิอย่ายืนนิ่ง ได้เล่นทั้งทีช่วยกันยิงดีกว่าเนาะ
ไม่ ก็ไม่ได้ทำอะไร อุ้ยไม่ล้มไม่เดินมา เย็ดหัวแตกไปดิ
นี่โคตรโหดอ่ะ ไม่เปิดไมค์ดิไม่
พูดดิพูดพูดเหมือนที่มึงพูดกับกูอะ
เปิดไมค์หน่อยครับ
ไม่เนี่ยแล้วมึงก็ปิดไมค์หนี
เกตอยู่กับใครเนี่ย
เออเปล่าแล้ว อุ้ย ช่วยทีจะล้มแล้ว
เกตอยู่หลายคนนั้นน่ะ
จะล้มแล้ว
โอเค
อยู่กับพี่สองคน
อยู่กับพี่แล้วพี่ไม่มาเล่นด้วยเหรอ
พี่ไม่เล่น Free Fire การเล่นเกมอะไรนะ Valorant
Valorant อ๋อพี่เล่นเกมคอมพี่เล่นเกมคอม แล้วเกตอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ แป๊บนึงนะ
อ้าวมีแป๊บหนึ่งด้วยอ่ะ
ลืมลืม
อ๋อลืมอายุตัวเองก็มา ลืมอายุตัวเองก็มา
12
อ่ะ
เออนั่นแหละอุ๊ยก็เขิน
เท่าไหร่นะเอาดีๆ
12
12จริงเหรอ
<laughs> เออเห็นไหม กูเนี่ยกูไม่อยากเล่นกับคนอื่นเพราะอย่างเงี้ยพอเขารู้อายุเขาแบบ12จริงเหรอห
เฮ้ยก็มันไม่น่าเชื่อไงเราก็ถามดูโอเค12ก็12อ่ะ
ูน่าตื่นเต้น อืม
ก็เกตดูแบบว่าโตกว่า12อะไรเงี้ย
18ไหม
18เหรอยังไม่ถึงการพูดการจายังไม่ถึงยังเด็กเด็กกว่านั้นอยู่
โอ้ยเครียด
ไม่เสียง
อุ้ยตรงนี้สองตัวช่วยดี
โอเคครับโอเคโอเค
ไม่ต้องรัดด้วย
อ่ะไม่ต้องลาดโอเคไม่ยิงละ
พี่ตรงนั้นหนูขอ
ได้เลยเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไป
เย็ดโคตรเก่งอ่ะอืม
อืมโคตรเก่งอ่ะขี้โม้ด้วยนะ
สวยเห็นไหม อุ้ยเจอแล้วอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ถ้าเกตอายุ12พี่กายเอ้ย
รีบยิงเร็ว ไม่จะตายแล้ว
พี่กายน่าจะอายุสัก10
อ้าวไอ้เหี้ย
14 15
พี่กายอายุ17
เฮ้ยทำไมมันห่างจังวะ พี่น้องห่างกันเยอะจัง
เอ่มอันน่ะพี่กายเป็นอาหนูเป็นหลาน
เอ้า ก็เป็นอาแต่แรกก็จบสิแล้วมาบอก <laughs> อ๋อแต่เรียกพี่ใช่ไหมแต่เรียกพี่ เก
ปกติเรียกว่ากาย
ต อ้าวเรียกกายเฉยๆเลย
ใช่
เฮ้ยไม่เคารพผู้ใหญ่เลยว่ะ
รักกันต้องเรียกได้หมด
อ๋อโอเคโอเค เราอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
น้องใหม่เนาะเนาะเนาะ อยู่จังหวัดเพชรบุรีจ้ะไอ้ใหม่ก็อยู่เพชรบุรี
เพชรบุรี ใหม่ก็อยู่เพชรบุรี
ใช่
แล้วก็ไม่ยอมคุยด้วยกันเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้ยิงเหรอ
ยิงกับเพื่อนกับฝูงเหรอฮะ
ดังแล้วยิง
ไม่เขามีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีแฟนยังมั้งไม่รู้ว่า
เอ้าไม่รู้ได้ไงเพื่อนกันต้องรู้ดิ
ไม่ไอ้ใหม่อายุ13เป็นพี่
เอ้า เรารู้ไม่อายุ13
แต่เรียกไอ ก็มันติดปากอุ๊ยคนสวยแบกไม่คนน่ารักแบก
โอ้ยน่ารักตรงไหนเนี่ย
พี่รับแอดก่อนดิ
อะไรเนี่ย
รับแอด
เอาเค้กหวัดดี รับทำไม
รับด้วย
เหตุผลนะเหตุผล
รับเธอ
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
รับแอดก่อน
ร้องเพลงก่อน
แอดรับปุ๊บเดี๋ยวร้องปั๊บ
ได้ มาแอดไปแล้ว
ร้องเพลงไม่เพราะครับถามเขตครับ
โอเค
อย่าลบเพื่อนนะขอร้อง
เอา เฮ้ยวิ่งมาหาทำไมเนี่ยวิ่งมาหาทำไม
แต่ว่าจะเตะซะหน่อย
เอ้านักเลงมาโอ้ใจร้ายไปดีกว่า
ไปดีกว่า รับชนิด
อะไรพาลงดิ
ไม่ อุ้ยมีคนหนี
หนีไปไหนเอาหนีก็หนี
ไม่ต้องแล้วพี่กลับไปที่เดิมเนี่ย
ตรงนี้แหละปลอดภัยสุดแล้ว
โอเคจ้าโอเคโอเคไม่เถียง
แบบโล่งๆโอเคดีมาก
โอเคไม่เถียงโอเค โอเคอย่าลงบ้านเดียวกับหนูโอเค
เอา บ้านเดียวมันก็มีของเยอะนะ
เขต เขตห่วงห้าม
เขตห่วงห้าม แล้วในใจอ่ะเป็นเขตห่วงห้ามไหม
ไม่เท่าไหร่
จะได้เข้าไปอยู่
มาดี
เฮ้ยมาดีด้วย
ติด
ไม่ธรรมดาคนนี้
เล่นเอเค
เอาเล่น AK โอเค
นี่เจอโอเคเจอโอเค เจอเอเคพอดี
เขาบอกว่าปืนน่ะให้เลือก AK แต่ถ้าอยากโอ้มัน
เฮ้ยไม่มีกระสุนนะพี่ยิงไปก่อนนะ
โอ้ยกำ ลังจะเล่นมุกเลยมันมาขัดขวางการเล่นมุกได้ไงเนี่ย
ตายยังหนูเก็บของก่อนอย่าให้มันยิงหนูนะ
มันมาขัดขวางการเล่นมุกได้ยังไง
อุ้ยจะตายไหมเนี่ย จะตายไหมสองตัวต้องช่วยแล้วกระสุนมีหนึ่งนัด
มันตัวสุดท้ายแล้ว
ชิบหายแล้วพี่
พี่รู้เกตทำได้ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
เฮ้ย คือแบบ คนสวยมักจะตาย
ใช่
โอ้ แป๊บนึงนะ กายเอ้ยเออกายมันแอบแฟนเล่น
เฮ้ยกายเอ้าพี่กายมีแฟนแล้วเหรอ
คบกันจะ2 ปีแล้ว
นี่ จะ2 ปีแล้ว
พามาเปิดตัวที่บ้านแล้ว
เฮ้ยโคตรสุดนะครับคนนี้
<laughs>
เป็นไงน่ารักไหม
น่ารักมาก
เฮ้ยพี่กายโอ้โห ได้คนน่ารักเป็นแฟนเฉย
สวยมากแต่หนูสวยกว่า
นั่นว่าแล้วมันต้องพูดอย่างนี้
<laughs>
เอาใครร้องไห้
ลองผีหลอกอะ
เอาเป็นอะไรเป็นอะไร เขาบอกว่าอยากเจอผีให้ไปบ้านร้างแต่ถ้าใจอ้างว้างให้มาค้างบ้านพี่
เฮ้ยอย่าพูดดิกลัว ขยำหน้าแม่ง
เอ้า
<laughs> ตุ๊กตา
เกสนี่ก็ดุเหมือนกันนะ
น้องกระตุย ชื่อออเดน่ารักไหม
น้องกระตุย น่ารักไม่เท่าเกสหรอก
อุ้ยเขิน โอ้ย พอ เลิก
อ้าวเลิก
เล่นเกมต่อเลิกเขิน
แล้วอยู่โรงเรียนไม่มีคนมาจีบเหรอ
ก็มี แต่แฟน
เฮ้ย
มีตัวพี่
ไหน ยังไม่ได้ปืนเลยรีบจัง
ไปไปไปเกาะแก้ว
เอ้า ก็มันมานี่แล้วอ่ะ
กลัวไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเค
เออ
ก็มีแต่ แฟนเก่า
เฮ้ยแฟนเก่าอ่ะแล้วทำไมถึงเลิกกันน่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นคนบอกแล้วทีนี้มันก็ว่ามันกลับมาขอคืนดีกลับมาคุย แต่หนูก็อยากจะย้อนกลับไปนะกลับไปบอกว่า
เฮ้ย
แล้วเมื่อก่อนมึงทิ้งกูไปอ่ะมึงไม่เสียดายความรู้สึกกูบ้างหรอ
นี
แล้
่
ววันนั้นอ่ะที่มันกลับมาขอคืนดีคือเสือกมันเสือกจริงจัง แล้วหนูเสือกไม่จริงจังหนูก็เลยบอกเลิกมันไป แบบหนูไม่ได้บอกเลิกมันแต่ว่าหนูแค่ไม่ทักไปหามัน
ความรู้สึกเรามันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
อืมเนาะ
ตอนมีไม่รู้จักรักษาไง
โอ้ยเจ็บจี๊ด
ตอนเสียขึ้นมาก็ดันมาเห็นค่าซะงั้น
หรอ เฮ้ยนั่นไงตัวพี่
ไหนเฮ้ยของจริงของจริงเอาไงเอาไงเปิดเลยไหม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 
มันอยู่ด้านหน้าหนูเลย ไม่ได้ ไม่เอามามันมีหลายมันมีสองตัว
เอา เดี๋ยว
บ้านนั้นน่ะมันแลกปืนอยู่
มัน เอาไหนว่าไม่เอาไงแล้ว
พี่เอาดีเอา
เอ้ยแป๊บหนึ่ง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 
มันเปิดโคโน่อะหนูจะตายแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวพี่ไปจัดการหลบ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 
มันอยู่บนบ้าน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม บนบ้านมันลงมาแล้วอยู่ไอวอลนะพี่โอ้ยสองตัวพี่ มันมาแล้วพี่มันมาเลยโอ้ย พี่ หนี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  พี่มันมีตัวบนระวังตัวบนยิง
เอาเกตตายตอนไหน
โอ้โอ้ พี่เอาใหม่อีกรอบขอร้อง โอ้ยเครียดกับเด็กสมัยนี้
เครียดกับเด็กสมัยนี้เอาเครียดกับตัวเองเหอะ
โตแล้วจะ 30 แล้ว
อ๋อโตแล้ว
อืมไม่จะเข้าเลขสี่แล้ว
เนี่ยเหรอโตแล้ว
อืม <laughs> พี่มีตัวลงตรงนู้นนะ
เห็นเต็มตาเลยล่ะ
ปะหนี พี่หนีพี่
หนีอีกแล้วอ่ะทำไมไม่ยิงให้มันตายอ่ะ
เดี๋ยวแรงก็ลดอีกแล้วเดี๋ยวหนูก็ต้องไปอยู่โกโอ้
เออน่ะ
โอ้
สามัคคีกันหน่อยดีมาช่วยกันแล้ว
เอาเกมแหละ
เอา แล้วไม่ช่วยเนี่ยเกตก็ไม่ช่วยกันไง
ก็บอกว่าให้หนีมันมีคนเยอะอ่ะอืม
เกตไม่เป็นห่วงพี่อ่ะ
ก็กลัวแรงตกนี่
โอ้ เกตกลัวแรงตกมากกว่ากลัวพี่ตายเหรอ
ทำไง อืม
อ่ะเอา
ซีเรียสจะเครียดจะตาย
โอ้ย
โอ้ my god
เด็กสมัยนี้นี่เครียดบ่อยเลย
เจอปืน โอ้ย เจอปืน เจอปืนอีกแล้ว
อ้าวก็ต้องเจอปืนดิเกมนี้มันเกมเอาชีวิตรอดยิงกัน
ปืนอีกแล้ว
จะให้ไปเจออะไรฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมา
เหมือนได้ยินเสียงคนต่อย หนีดิ
ม็อบหนึ่งม็อบหนึ่ง ซ้ำก่อน
หนีดิ
แตก เหลืออีกตัวอยู่ทางไกล
หนีดิ หนีดิ
นั่นก็หนีอย่างเดียว
อย่าตาย ทำไงดี พอเต็ม
ผมเลยต้องชาร์จแล้วครับตอนนี้ เข้าไปชาร์จก็ไม่ปลอดภัย
ไปโลด
เอาไปโลด
โอ้ย
แตก หมดตี้
เป่าเต็ม
นี่เล่นทีมหรือเล่นเดียวเนี่ย
เป่าเต็ม
อันนั้นกระเป๋าเต็มตั้งนานแล้วหากระเป๋าเพิ่มดิ
ไม่มี โอ้โหเจอกระเป๋าแล้ว
ดีใจด้วยนะ
ไปดีกว่า หุ้ยมีตัว พี่
ทีนี้มาเรียกพี่ ที่ตอนเราขอให้ช่วยไม่เคยมาช่วย
โอเคไปแล้วจะตายแล้ว ยอมให้มันยิงตาย
เอายอมง่ายอีกเอาตอนนั้นกลัวแรงรถ
ไม่ต้องชุบหนูนะ ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
จะตายแล้ว
ทำไมยอมแพ้ง่ายจังวะ
ก็ไม่ช่วยอะมาดิโอ้
ก็ไปอยู่เนี่ยโอ้โห วิ่งไปอยู่ครับ
เนี่ยตายแล้วเนี่ยตายแล้วตายตาย
หลบไว้ดี
หลบแล้วมันหลบไม่ได้แล้วเนี่ยกลัวเนี่ยตายเจ็บมาก ไปแล้วไปก็ไม่ได้
กี่ตัวสองตีหนึ่ง
ก็ไม่อยากจะบ่นมีตัวเดียวเห็นตัวเดียว
เอาตัวเดียวก็หลบไว้ทั้งนั้นน่ะ
ไม่
เอาไม่อีกเอาให้ทำอะไรก็ไม่ทำ
มาช่วย
มาอยู่ อันนั้นมันคืออยู่ข้างในใช่ไหม
มันอยู่กับหนูเนี่ย
ก็ข้างในไหมล่ะไอ้ข้างในโรงงานเนี้ย
เออไม่ใช่โรงงานลานสกี
สักอันแหละ
มาเฮอริว
วิ่งอยู่เนี่ยโอ้ย
เอา
ข้างนอกก็มีอีกเอ้า
ชิบหายแล้วพี่แรงเราจะลดอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ เอออยากกูก็หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ต้องจัดการตัวข้างนอกก่อน
ย่อไหมย่อไหมย่อย่อ
ไม่มีระเบิดอ่ะมีนี่วะ
ถามว่าย่อไหม ถามอะไรไอ้หนุ่ม
ปุ้มไม่โดนว่ะ
พี่มันเจ็บมากตัวเนี้ยเจ็บมากแต่หนูวิ่งชาร์จไม่ได้เพราะหนูไม่มีไอ้วอ
แตก
ช่วยหนูก่อนสิโอ้ หุยมันอยู่นี่
เออยิงเข้าไปเก่งมากเก่งมาก
มัน ไม่มันยืนนิ่งอะมันยืนนิ่งอะ
เอา
อุ้ยเก่งเก่ง
สุดยอดไปเลย
เห็นไหมไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไปตาย
เอาจะไปตายอย่างเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยมีคนมีคนมีคนเต็มบวกเต็มบวกเต็มบวก
อีกแล้ว ไปแล้วไม่มีปืนยังไม่ได้เล่นปืนเลยเอ้า
ไปอีกแล้วโอ้ย ไม่เคยคิดจะช่วยกันเลยใช่ไหมนี่ แตก
อ้าว
เนี่ยช่วยกันแต่แรกก็จบ
กะว่าจะเอาซะหน่อย ยิงทางตายแล้ว
โอ้ยตายอีกแล้ว นี่ไงมาล้อวงข้างล่าง
ไม่ ยิงใคร
มาเราดักวงครับมันเจ็บแน่นอน
เมื่อไหร่จะได้เข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวได้เข้าใจเย็นเล่นก่อน
เจ็บท้อง
เฮ้ยแป๊บนึงเนี่ย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ม็อบหนึ่งม็อบหนึ่ง
พี่รัดหนูอ่ะ
ช่วยยิงช่วยยิงร้านอะไรเรา
โอ้
ไอตัวนี้มันว้าป่ะ
พี่ได้หลายคิวแล้ว
<laughs> แตก
อีกแล้วว่ะโอ้โหแม่งกูไม่เล่นแล้วกูออกแล้ว
เห็นไหมเนี่ยช่วยยิงนะเนี่ย
กูไปแล้ว กูตัวเข้าตายดีกว่าอีกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวพอเกตล้มเดี๋ยวก็บอกว่าไม่ช่วยยิงเลยอ่ะ
ไม่ต้อง ยอมตาย
ขี้งอนเกิน มาละมาละมาละ
มีคนรัดคิวแป้ง2 คิว
ไอวอครับไอวอ
ไปดีกว่า
มีการออกมายิงด้วย แตก
อีกแล้วกูไม่เล่นแล้วอ่ะกูไปแล้วอ่ะกูพูดจริงได้
เอา จะใจจะน้อยใจไปไหนเนี่ยอะ
เหลือตัวเดียวกูออกวงดีกว่าอ่ะกูไปแล้ว สู้ๆแล้วกัน
เอาไม่ยิงไม่ยิงละอะพี่ไม่ยิงละ
มันชุบกันมันชุบกันพี่มันชุบกัน
พอใจไหม เอายิงเลยมันชุบกันก็ยิงเอา จะได้เล่นไง
มันชุบกัน
เคเปล่า
ไม่
เออไม่งั้นก็ให้พี่ยิงจบ
ยิงที่มันชุบกันน่ะเฮ้ยตรงนี้อ่ะไอสัตว์กูไม่ได้ชักปืนอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บติดพิษตายไหมเอากระโดดเข้าหน้าต่างเรียบร้อย กระโดดเข้าหน้าต่างไม่ได้ครับตอนนี้
ปั๊มยาก่อน อีกแล้ว
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ตัวไหนตายพี่
ตัวที่มันเป็นผู้หญิงใส่ชุดอะไรวะเพื่อนอยู่ลงริมรั้วเพื่อนอยู่ริมรั้ว
อุ้ย
อย่าไปอย่าไป
ไปดิ
เดี๋ยวพี่ดูระเบิดก่อน
สู้ๆนะ สู้ๆนะ
ระเบิดไม่มีว่ะ
สู้ๆนะ
ได้ ขอให้เกตเป็นกำลังใจให้
สู้ๆนะ
มันเข้ามายังวะ
ไอ้ตายวงไอ้โง่ไอ้
เอาอย่าไปว่าเขาสิ
กูได้คิวเดียวกูไม่เล่นแล้วกูไปแล้ว
ว่าเขาก่อนไปแล้วนะ
อุ้ย
อย่างจี้
บวกตั้ง69แต่มันมีคนชอบลัดคิวอะดิ
เอ้ยขอโทษได้เปล่าแก้วไม่รัดก็ไม่รัดนะ ขอให้คิวให้สนุกนะงั้นนะ
ไปต่อ
เหนื่อยใจจริงๆ
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ